โอเคก็ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับรายการเล่าเรื่องหลอนอีกเช่นเคย โดยหัวข้อประเด็นที่เราจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นหัวข้อประเด็นที่เกี่ยวกับชนเผ่ากินคนนะผม โดยในสมัยก่อนมีชนเผ่าหนึ่งที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย เป็นชนเผ่าที่กินมนุษย์เป็นอาหารนะครับผม โดยเรื่องราวของชนเผ่านี้จะเป็นยังไง ใครที่อยากจะรับชมรับฟังแล้ว ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่พร้อมจะรับชมคลิปนี้แล้ว ไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยครับ โดยเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อชนเผ่าหนึ่งเป็นชนเผ่ากินคนของประเทศไทย ชนเผ่านี้มีชื่อว่าชนเผ่าบาเตาะ เป็นชนเผ่าในตำนานมนุษย์กินคน ที่อยู่อำเภอแว้ง อยู่ในตำบลโละจูด ใกล้กับป่าบาลาฮาลา เป็นป่าที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นป่าอเมซอนแห่งอาเซียน และไม่ไกลแม่น้ำสุไหงโกลก เป็นแม่น้ำที่สมัยก่อนชาวบ้านใช้สัญจรไปมา แต่ชนเผ่าบาเตาะนั้นมีนิสัยที่ค่อนข้างจะป่าเถื่อน นอกจากจะกินคนแล้วยังมีหาง โดยชาวไทยเรียกพวกนี้ว่าเงาะหาง ส่วนชาวมุสลิมจะเรียกชนเผ่านี้ว่าเบาเตาะ หรือที่แปลเหมือนกันว่าคนเถื่อน โดยชนเผ่าบาเตาะนั้นมักจะจับชาวบ้านที่ล่องเรือผ่านชุมชนของตัวเองไปกินเสมอ ด้วยวิธีการขึงหวายยาวๆ ให้เรือที่แล่นสัญจรไปมาในบริเวณนั้นล่มและทำการจับคนบนเรือนั้นมากิน หลังจากนั้นไม่พอ คนแก่ที่อยู่ในเผ่า ถ้าเป็นคนแก่ที่ไร้ประโยชน์ไม่สามารถทำอะไรได้ ชนเผ่าบาเตาะจะมีการทดสอบคนแก่คนนั้น โดยให้ปีนต้นไม้ ถ้าคนแก่คนนั้นปีนขึ้นต้นไม้ไม่ไหว จะถูกจบชีวิตลงในวันนั้น โดยหลังจากที่คนแก่ปีนขึ้นต้นไม้ไม่ไหวนั้น จะมีการสะกิดเพื่อนบ้านให้มาฆ่าคนแก่คนนั้นไปกิน แต่เดิมชนเผ่าบาเตาะอยู่ในป่าลึก และแอบฆ่าคนกินกันแบบลับๆ โดยที่ชาวบ้านเองก็ไม่รู้มาก่อน โดยชาวบ้านมารู้เมื่อตอนที่ชาวบ้านเองได้ถางป่าและสร้างบ้านสร้างสวนกันมากขึ้น จึงได้พบกับชนเผ่าบาเตาะถึงได้รู้สาเหตุการหายตัวไปของญาติพี่น้องของชาวบ้านในบริเวณนั้น หลังจากนั้นจึงเกิดความหวั่นกลัวขึ้นมา ถึงขนาดที่ไม่มีใครกล้าออกไปไหนในเวลามืดค่ำ พอตะวันตกดินนั้นจะต้องมีการปิดประตูล็อกกลอนเข้านอนด้วยความวิตกและหวาดกลัวกันไปตามๆกัน โดยจากคำบอกเล่าของชาวบ้านที่เคยเจอชนเผ่าบาเตาะนั้น ชนเผ่าบาเตาะมีลักษณะรูปร่างตัวเล็กแต่กำยำ มีลักษณะเค้าโครงหน้าเป็นคางบาน จมูกแบน มีทรงผมที่หยิก และมีสีผิวที่ดำแดง โดยลักษณะพิเศษของชนเผ่านี้คือมีหาง และเป็นชนเผ่าที่ชอบอาศัยอยู่ในโพรงดิน และมีนิสัยที่ดุร้ายและชอบกินคนเป็นอาหาร โดยชนเผ่าบาเตาะนั้นจะไม่สุงสิงอยู่กับใคร จากนั้นผู้นำชุมชนจึงได้คิดอุบายล่อชนเผ่าบาเตาะโดยการให้นำตัวแทนชาวบ้านที่พูดภาษาบาเตาะได้ ให้ไปทำท่าทีเหมือนจะไปเจรจากับผู้นำบาเตาะว่ามีฝรั่งเข้ามาหาซื้อครั่งจำนวนมาก โดยสมัยนั้นอังกฤษได้ปกครองมาเลเซียอยู่ มักจะชอบมีการซื้อของป่าไปขายอยู่เสมอ โดยชนเผ่าบาเตาะนั้นได้เชื่อกลอุบายนี้ จึงได้พากันไปหาครั่งมาเก็บไว้กันที่บ้าน ผู้นำชุมชนเห็นว่ามันมากพอแล้ว จึงบอกว่าให้ทุกคนนั้นเตรียมตัว พร้อมกับแจ้งบาเตาะว่าเอาไว้อย่างนี้ เราคงแลกเปลี่ยนของได้เยอะ มาฉลองกันดีกว่า จากนั้นเขาจึงได้ทำการต้มถั่วเขียว ผสมกับหัวกลอย ให้กินกันทั้งเผ่า หลังจากที่ชนเผ่าบาเตาะเมาและหลับกันไป ชาวบ้านจึงได้จุดไฟเผาทิ้งทั้งเป็น โดยใช้ครั่งเป็นเชื้อเพลิง โดยมีชนเผ่าบาเตาะบางคนนั้นที่ไม่ตายจากการถูกไฟเผา โดยว่ายน้ำข้ามแม่น้ำไปฝั่งมาเลเซีย หลังจากวันนั้นการเผาล้างบางของชนเผ่าบาเตาะจนมาถึงปัจจุบัน ก็กินเวลามาร่วมกว่า 100 ปี ทุกวันนี้ชนเผ่าบาเตาะถูกกำจัดหมดแล้ว แต่ชาวบ้านก็ยังเชื่อเสมอว่าคนมีหางยังคงอยู่ และคงจะมีลูกหลานอยู่สักคนที่ไหนสักแห่งอาจจะอยู่ในป่าลึก ก็จบกันไปแล้วสำหรับการเล่าเรื่องของชนเผ่าบาเตาะนะผม ชนเผ่าบาเตาะเป็นชนเผ่าที่เคยมีอยู่จริงในประเทศไทยนะครับ และชนเผ่านี้ในปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่าถูกกำจัดไปหมดหรือเปล่า แต่ปัจจุบันนั้นชนเผ่านี้ถือว่าไม่เคยมีข่าวหรือไม่มีคดีเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็จบไปแล้ว ใครที่อยากไปอ่านต่อเรื่องนี้นั้น ผมจะทิ้งลิงก์อ่านไว้ที่ใต้คลิปนี้ โดยใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมทำเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามรอชมกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ